สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel funova นะครับวันนี้เราอยู่กับ Pokemon TCG online กันนะครับ และวันนี้เนี่ยก็จะมาจัด deck ชาริซาร์ดนะครับในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่เนาะเพราะว่าเนื่องจากไอตัวของเกม Pokemon TCG Online เนี่ยอยู่ในช่วงที่เพิ่ง rotation ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ deck ที่เคยจัดไว้หรือว่าอะไรพวกนี้มันก็ของมันก็จะเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ซึ่ง deck นี้เนี่ยปู่เคยจัดในเวอร์ชั่นของการ์ดจริงไปนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยจัดในเวอร์ชันออนไลน์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ ช่วงหลังก็หันมาเล่นออนไลน์กันซะเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาจัด deck Charizard ให้ดูแบบออนไลน์นะครับ แบบเบาๆนะครับ หาของไม่น่ายากเท่าไหร่นะ แต่ก็พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับเริ่มจากตัวโปเกมอนกันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวจิรักจิโน่นะครับ อันนี้เนี่ยเราใส่ทั้งหมด 4 คู่นะครับ ซึ่งมันจะมีความสามารถ make do นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยสามารถทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบได้แล้วก็จั่ว2นะครับ ส่วนท่าตีของน้องเนี่ยใส่จี้ใส1จี้นะครับ โจมตี 40 และสามารถนำ Energy ที่อยู่ในสุสานเนี่ยกลับมาติดให้โปเกมอนบน bench ได้นะครับ ส่วนตัวลิซาโดเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาที่ตัวฝั่งลิซาดอนกันเลยแล้วกันนะ อันนี้เนี่ยเราใส่เป็น 4 2 4 นะครับ ก็คือร่างแรก 4 นะครับ ร่างลิซาโด2นะครับ แล้วก็ร่างลิซาดอน4นะครับ ซึ่งความสามารถของเจ้าตัวลิซาดอนตัวนี้นะครับ หรือว่าชาริซาร์ดเนี่ยก็ความสามารถคือ Battle Sense นะครับ มันจะเปิด top 3 ใบบนนะครับ แล้วก็เลือกทิ้งการ์ด1ใบนะครับ หลังจากนั้น เอ้ย เลือกทิ้งการ์ด ไม่ใช่ เลือก 1 ใบเอาขึ้นมือ แล้วก็ 2 ใบเนี่ยทิ้งไปนะครับ ส่วนท่าโจมตีของตัวชาริซาร์ตัวนี้นะครับ ใส่ 2 จี้ตี 100 นะครับ แล้วก็บวกเพิ่ม 50 ตามการ์ดที่ชื่อว่าลีออนนะครับ ที่อยู่ในหลุมนะครับ ถ้าเรามีลีออน1ใบ จะบวก 50 มี 2 ใบก็บวก 100 นะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ คูณไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะทำ damage ได้สูงสุดที่ 330 นะครับ เพราะว่าไอตัวลีออนเนี่ยมันจะถ้าเราใช้เนี่ยมันจะบวกพลังโจมตี 30 นะครับ และก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็นใบสุดท้ายนะใบที่ 4 ก็คือมันจะมีลีออนในหลุม 3 ใบ แล้วก็รวมกับใบที่เพิ่งใช้ก็จะเป็น 4 แล้วก็บวกความสามารถของลีออนที่บวกพลังโจมตีอีก 30 เพราะฉะนั้นเนี่ย4ใบในหลุมก็จะเป็น 200 นะครับ บวกตั้งต้น 100 ก็จะเป็น 300 แล้วก็บวก 30 จากความสามารถของลีออนนะครับ ก็คือ 330 นะครับ ต่อมาเขาจะเป็น item นะครับ ก็จะมีเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ อันนี้หรือว่า Evolution Incense นะครับ ใส่ 4 ใบนะครับ อันนี้ไว้หาโปเกมอนวิวัฒนาการนะครับ ซึ่ง deck เราเยอะมากนะครับ 4 2 4 10 ใบนะครับ ถือว่าใช้ได้คุ้มค่านะครับ ต่อมา Level Ball นะครับ อันนี้ใส่ 4 ใบนะครับ หามอนเลือด 90 หรือต่ำกว่านะครับ ใน deck เราก็จะมี 4 5 6 7 8 9 10 เช่นกันนะครับ ก็คือโอ้ยไม่ใช่ ต้องบอกว่ามี 8 12 14 ใบนะครับ ยังไงก็หาเจออยู่แล้วนะครับสำหรับใบนี้ ต่อมาที่พูดก่อนก็จะเป็น Quick Ball นะครับ อันนี้เราใส่ 4 เหมือนกันนะ ก็ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบนะครับ หาโปเกมอน basic นะครับ มาวางบนเอาขึ้นมือนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเรามี basic ทั้งหมด 8 ตัวก็น่าจะใช้คุ้มค่าเช่นกัน ต่อมาก็จะเป็น Rare Candy นะครับหรือ ลูกอมประหลาดนะครับ อันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้โปเกมอน basic เนี่ยวิวัฒนาการเป็นโปเกมอน stage 2ได้ทันทีนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าเราเล่น deck ชาริซาร์ดนะครับใส่ 4 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมของเรานะครับ ก็จะเป็นOrdinary Rod นะครับ อันนี้เนี่ยคันเบ็ดนะครับ เอาไว้เก็บโปเกมอน 2 ใบจากในหลุมนะครับ หรือ ต้องใช้คำว่าหรือเนาะหรือ2 Basic Energy จากในหลุมนะครับ เอากลับเข้า deck นะครับ เราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าจะเลือกทั้ง 2 ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราเลือกบรรทัดบนนะครับ เอาเก็บโปเกมอนน่าจะถูกต้องกว่านะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Pal Pad นะครับ อันนี้เนี่ย เอา2 Supporter นะครับในหลุมนะครับ เอากลับเข้า deck แล้วก็สับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Boss Order นะครับ อันนี้เนี่ยเอาไว้ลากโปเกมอนจากบน bench ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ขึ้นตำแหน่งต่อสู้ อันนี้จริงๆไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็นานๆใช้ที แต่ว่ามีติดไว้ใบหนึ่งก็ถือว่าพอแล้วนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นลีออนนะครับลีออนเนี่ยเมื่อใช้แล้วเนี่ยโปเกมอนของเราเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น 30 นะครับ ก็ ใส่ active ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ไม่แบบว่าไอ้ท่าที่แบบมันตีกระจายอย่างเงี้ยไอ้ตัวที่อยู่ด้านหลังก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ ส่วนใบต่อมาก็จะเป็นแมรี่นะครับ อันนี้เราใส่ 4 ใบ เนื่องจากว่า deck เราเนี่ยมันมีตัวทิ้งเยอะแล้วนะครับ ทั้งจิรากิโน่นะครับ แล้วก็ทั้งลิซาดอนนะครับ มันก็ทิ้งด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดเราค่อนข้างหมดเร็วนะ ผมเลยใส่แมรี่มา 4 ใบนะครับ บางทีช่วงหลังๆ จนท้ายเกมอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องยอมใช้แมรี่เพื่อ re deck อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ Professor Research นะครับ ใส่ 2 ใบนะครับ ทิ้งการ์ดหมดมือแล้วก็จั่ว 7 ใบนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็จะไม่ใช้นะครับ ยกเว้นแต่ว่าสถานการณ์มันจะบีบคั้นนะครับ ก็ใช้ไปก่อนนะครับ อาจจะใช้แค่ช่วงแรกนะครับ 1 ใบเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้เกินนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดของชุดใหม่ล่าสุดนะครับไลฮานนะครับ การ์ดใบนี้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ turn ก่อนหน้าเราโดนฝั่งตรงข้าม ตีเราตาย 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ถึงต้องบอกว่าตีเราตายแหละโดนตีตายอะครับ เราถึงจะใช้การ์ดไลฮานได้ เมื่อใช้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอา Energy นะครับ Basic Energy ในหลุมนะครับ ขึ้นมาแปะนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราหาการ์ดอะไรก็ได้นะครับใน deck ขึ้นมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไลฮานเนี่ยมันก็จะทำได้ 2 อย่างที่เราอยากได้ก็คือ 1 มันสามารถแปะจี้ได้นะครับ 2 มันสามารถหาของที่เราขาดนะครับ เพื่อทำให้เราเนี่ย evo เป็นลิซาดอนได้นะครับ ก็คือเนี่ยสมมุติว่าเรามีชิโตคังเงะที่ไม่ได้ติดจี้อยู่เลยนะครับ เราเอาใช้ไลฮานนะครับ เอาจี้ในหลุมเนี่ย basic ขึ้นมาแปะชิโตคังเงะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ ลูกอม นะครับหรือว่าสมมุติว่าเราขาดลูกอมเราก็เอาไลฮานเนี่ยหาลูกอมนะครับแล้วก็แปลงร่างนะครับหรือว่าเรามีลูกอมเราไม่มีร่างแปลงเราก็หา เอนเซนนะครับขึ้นมาใช้นะครับเพื่อทำให้มัน EVO เสร็จปุ๊บเราก็ติดจี้จากบนมือเราก็จะตีได้ในทันทีนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้เอาละเดี๋ยวปู่จะพาไปลองเล่นกันสักเกม2เกมแล้วกันนะเดี๋ยวจะตัดเข้าสู่ตอนเล่นเลยแล้วกันนะครับเอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่เกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทอยเหรียญก่อน จริงๆเราอยากเริ่มก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเราได้เริ่มก่อนก็จะดีนะครับ You lost the conflict นะครับเราแพ้นะครับ เขาฝั่งตรงข้ามเลือกเริ่มก่อนนะครับเราจะเสียเปรียบหน่อยๆนะครับ เขาเป็น deck เขาเรียกเป็นอะไร deck อะไรดีวะ น่าจะเป็น ซาเชียนโดลาหรือว่าอาจจะเป็น ซาเชียนล้วนหรือว่าอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ เอาชินชิโน่มาก่อน เราน่าจะไม่รีบตี ต้องยอมทิ้งคันเบ็ดนะครับ deck เราไม่ต้องรีบนะครับ deck เราสามารถตามหลังได้นะครับระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า deck เราไม่ได้รีบไม่ต้องเร็วขนาดนั้นนะครับ เราเป็น deck ไพ่เดียวนะครับสามารถให้ฝั่งตรงข้ามเขานำไปก่อนแล้วเราค่อยไปตามทีหลังได้นะครับ ชัดเจนฝั่งตรงข้ามเป็น deck โดลา ลูดอน นะครับ เพราะว่าเขาลงฟิลฮิวเหล็กกับมังกรมาแล้ว อันนี้ค่อนข้างชัวร์นะครับว่าจะเป็นโดลาดูลอน มาพร้อมกับคิบานะโดลาแล้วครับ แต่ deck เราเริ่มก็ต่อเมื่อเราตายนะครับ คอนเซปต์ deck เราดีนะ เริ่มตอนที่เราเพิ่งตายนะครับ หมุนมือก่อนแป๊บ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  ทิ้งบอสก่อนเลยไม่ได้ใช้ปึ๊บปึ๊บ ทีโทฮาเงะอีกตัวนะครับ ทิ้งลิซาโดะนะครับบืดบึบ เยดูมาเป็นคอมโบ ไม่อยากทิ้งอะไรแล้ว เก็บดอนขึ้นนะครับ นี่คืออยากได้จี้แค่ใบเดียวนะ ผ่านครับ ง่ายยิ่งกว่าง่าย ครบเป๊ะๆตาหน้าโวดอน Professor Research มีจั่วทีเดียวเกือบครึ่ง deck อะ ตีให้ตาย ตีเราให้ตายอยู่อ้าวชิบหายแมรี่ อ่ะไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคได้แมรี่เหมือนกัน พร้อมจี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเขาตีเราตายเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปตีเขาคืนได้เลย นะครับเขาลงซาเชียนแล้ว เนี่ยแต่เป็น deck ที่ปู่อยากเล่นเลยนะไอ deck ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังจะจัดตามทันทีนะครับ มันลืมตัวหรือเปล่าเนี่ยว่ามันแพ้ไฟเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันลืมตัวก็ไม่เป็นไร เราจะตีมัน ในหลุมเรามีแค่นี้นะครับ ไม่อยากได้อะไรเป็นพิเศษ ก็แมรี่ได้เลยนะครับ เพราะบนมือเราก็ไม่ได้อยากทิ้งนะครับ แป๊บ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 โอเค โอ้ยชัดเจนครับตานี้ ทิ้งก่อนเลยนะครับทิ้งลีออนก่อนเลยลีออนลาก่อน แล้วก็อู้โหลีออนมาอีกใบลีออนลาก่อนนะครับ โอเคตีเลยครับไม่ต้องคิดละ จะหมดเด็กอยู่แล้วนะครับ500ตอนนี้เราเหลือต้องขาดลูกอมนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี ตัวของคีบานะบนมือนะครับ คือถ้าเราสมมุติว่าตัวนี้เราโดนตีตายเนี่ยเราสามารถที่จะคีบานะแล้วก็ หาลูกอมแล้วโวได้เลยนะครับแล้วก็สามารถแปะจี้แล้วก็แปะจี้อีกใบหนึ่งพร้อมตีได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เราพร้อมสุดๆเลยครับ เลือดเขา330ด้วย เอาแมรี่อีกแล้ว <laughs> แข่งกันแมรี่ว่ะตานี้ คีบานะไปอีกแล้วคีบานะกรรมกร เชียร์หมดมือ อ่ะแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะยังตีไม่ได้เขาขาดจี้หมัดนะครับ ซึ่ง ผมก็ยังไม่เห็นว่าเขามีจี้หมัดนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะยกจี้หมัดไอ้จี้เหล็กเนี่ยลงไปหาซาเชียนก่อนนะครับ เขาไม่น่าทิ้งจี้ไว้ที่โดลา แม่เจ้าโคตรเท่ โอเคเขายังไม่มีจี้ไม่มีอะไรนะครับ ในหลุมเนี่ยก็มีลิซาโดะ2ตัวนะครับจริงๆแม่งน่าเก็บเหมือนกันนะ เก็บดีกว่านะครับเก็บลิซาโดะ2ตัวเลยครับ โดะโดะเลยครับ หาโดก่อนหาโดขึ้นมือ อีโวรอไว้นะครับ แล้วก็ จิรากิโน่นะครับทิ้ง จี้ไฟนะครับ จั่ว2ฟับฟับ แล้วก็ เลเวลบอลอีกทีครับเมื่อกี้ เนี่ยจังหวะนี้เราโวได้ก็โวโวไปเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราโวจังหวะนี้เนี่ยมันจะทำให้ ตอนนี้เรามีแมรี่แล้วผมจะแมรี่อีกรอบครับ เพราะอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเปลืองลูกอมนะครับ ก็โวโวไปเลยนะครับ แล้วก็จิรากิโน่นะครับทิ้งไอ้นี่อีกรอบนะครับ จึง ก็ยังเหลือลิซาดอนนะครับ Battle Sense นะครับ อันนี้เราเอาคิบานะขึ้นมือนะครับ อันนี้เราสบายแล้วเราคุมเกมอยู่แล้ว เราตีเรื่อยๆตีชิวๆเลยครับตอนนี้ เนี่ยตีทีละ250นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเขาทนไหวก็ให้เขาทนนะครับ นี่เขารักษาได้นะครับทีละ30นะครับ แต่ว่าพลังโจมตีเรารุนแรงเหลือเกินนะครับฝั่งตรงข้ามอาจจะเหนือ เขา well play แล้วยอมเลยโอเค ก็เนี่ยจะเล่นประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ย ก็เอาไปลองได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมาจัดเด็คให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเปิดซองซื้อของอะไรเงี้ยนะครับพยายามเดี๋ยวจะจัดออนไลน์ให้ดูแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ